แม่นางพระโขนงนี่พอดีมันจ้างหมอพงหมอผี
นี่จ้างหมอเขียวดิ
เออ
ถอนเขียวแม่มึงดิ
ใส่ซะเนาะ
เขาบอกไว้น้ำต่าง
ประกาศประกาศ นี่คือเสียงประกาศจากผู้ใหญ่บ้านแล้วนี่ เป็นประกาศ เคอร์ฟิวฉบับแรกภายใน15 มื้อ นับจากมื้อนี้เป็นต้นไป ห้ามผู้ใด ออกจากบ้าน ยามกลางคืน โดยเด็ดขาด ปิดประตู
โอ้ยยายนอนนั่นแน่
เจ้าสิมานอนน้ำข่อยเฮ็ดหยังเนี่ย
โอ้คือฮอดหลานเนาะ
ไม่คิดฮอดหยังเตียงมันยังหน่อยอยู่
ถือว่ากูประกาศเตือนเด้อ
เฮ้ย
ต่อไปเป็นการล้างหน้าศพเด้อครับ ยังนี่ ล้างหน้าศพเด้ เอาดิ
เจิด สติใจเย็น ดีๆเด้อ
ประกาศ เสียง แอลกอฮอล์เอามาหยังเจิดล้างแผลศพมึงเป็นบ้าดิเจิด
กับบ่ซอยกูแม่บ่เพื่อน จังไดต่อครับ
มึงมีพลาสเตอร์ปะพลาสเตอร์ เออเฮ้ย
คนรอบคอบ
กูบ่รู้กูจะตกใจที่มึงสับหรือว่ามึงมีพลาสเตอร์
อจิรังวัตยังกายโยปฐวิงอธิเสสติ
เฮ็ดเอาเด้อสัปเหร่อ
เฮ็ด
ครับผมต้องเริ่มเฮ็ดจากใดก่อนครับ
เอาสุก็เฮ็ดจังใดสั่น
อันนี้แม่ผู้ใดครับเนี่ย
แม่กูปานขาบ่อ้วนบ่อ้วนแม่กูขาบ่อ้วน
จริงๆเขาควรซอยกันนะ
แอวให้มันพอ
จักขาครับแม่เอ่ยไม่จักขา
แม่มึงจักขา
แม่เจ้ามีจักหัว
หัวเหี่ยวกันนี่แม่
เอากระบอกดิเก่ง
มันสิบ่แล้ว
โลครับป๋าครับ ศพอยู่ใส่อีหยังครับ อิสลามมันต้องภายใน24 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ป๋าต้องโทรหาญาติเพิ่นครับ บ่ ญาติบ่ทันบ่ครับครับครับเดี๋ยวผมไปครับ
สิได้เป็นต่อบันสัปเหร่อ
เพื่อนครับเนี่ยป๋าคำตันโทรมาอันนี้ศพอิสลาม
ศพอิสลาม
แมงวัน
อาบน้ำศพ ยกศพขึ้นให้อยู่ในท่านั่ง
โอ้เราคือหนักแต่ว่า
แล้วทำการรีดอุจจาระออก เอาน้ำมาละ เอามือล้วงไปในทวารทั้งสองโดยผู้ล้วง บ่ต้องแนม
ยัง
สามเอาน้ำอาบทั้งตัวบัดนี้
กันหายใจได้เพื่อมันเข่าดังเจ้าเด้
เราตายแล้ว
เออกูสงสัย แล้วเป็นอย่างเขาคือต้อง จัดการศพก่อน24 ชั่วโมงวะ
เท่าที่กูเคยอ่านมานะ
เออฮะ
1ลดค่าใช้จ่าย 2ป้องกันโรคระบาดจากศพ 3เขาบ่ฮู้วิธีรักษาสภาพศพ และข้อที่4เนี่ยอันนี้ดีแล้วกูก็มัก ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วเพื่อที่จะให้ญาติโศกเศร้าดล
เฮ้ยแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะ
ข้อสุดท้าย แห้งฝังไว้สำใดแห้งย่อยสลายไว้สำนั้น
มึงคือรู้เยอะแต่เพื่อน กูว่าปัจจุบันเนี่ยมึงเก่งกว่าพ่อมึงเลยเนี่ย
กูสัปเหร่อ Google
เพื่อนแหละทอมตัว มึงนี่ เออเรากูถามมึงไง เป็นยังมึงคือต้องมาเป็นสัปเหร่อแทนพ่อมึงวะ
เพื่อให้เราสบายใจ ใครเป็นแฟนผู้ตายปะครับ เสียง
ขัดกูไปเห็นโลงศพข้างหลังกูคิดว่าคอนเสิร์ตแบ็คพิงเนี่ย
ต่างกัน
ครับ มึงแล้วมึงกับกูคือบ่ใส่สุดคือเขา
เจ้าเดี๋ยวไว้ให้ เดี๋ยวเริ่มพิธีนะครับ ปุโตชีเวพยาหัตเททนังปาเท กูมาตาสังแต่งหน้า
กูเนี่ยนะแต่งหน้า กูถามมึงเนี่ยเจิด
ว่า
เป็นยังเขาก็ต้องมัดตะสังสามหม่องไป
ตามความเสื่อนี่นะ เขาว่ากันว่ามัดที่ข้อมันคือบ่วงหักลูก ส่วนมัดที่มือที่กูมัดอยู่ตอนนี้มันคือบ่วงหักผัวหักเมีย ส่วนมัดสุดท้ายอยู่ตีนอันนั้นคือบ่วงหักสมบัติ
แต่ว่าเพื่อน เราเป็นกระเทยเด้เราบ่มีลูกเด้ แต่เรามีอยู่ เรามีลูก ลูกกระปุก ลูกอัณฑะสองลูก เราต้องมัดอยู่บ่อยู่หม่องข้อนี่
ก็ต้องมัดคือเก่านั่นล่ะ บางตำราเพิ่นก็ว่ามัดผีไว้ ส่วนบางตำรา เขาก็บอกว่ามัดไว้เพื่อให้มันแน่นเท่านั้นล่ะ
ก็คือความเชื่อกับวิทยาศาสตร์ แม่งโคตรแจ่มเลยว่ะ มึงลองคิดเบิ่งได้ถ้าสมมติว่างานศพในหมู่บ้านเฮานี่ แม่งเป็นจังซี่สู่งานน่ะ แม่งออกข่าวได้เลยนะมึงเห็นบ่เจิด พวงหรีดอันเนี้ย โคตรงามเลยมีหอนห่านสองตัวพุ่นนะ
บักเสียง
ฮะ
ผู้ใดเขาให้ทักว่าพวงหรีดงามมันสิมีคนตายตื่มบ่นี่
เอามันงามกูก็ว่ามันงามตัวบักนี่แหม่ อย่าว่ามึงเสียได้เจิด ไร้สาระสนเทศจริงๆเลยเชีย
ขอโทษนะครับ
เราเป็นอิหยังตายนี่ครับ
เป็นกระเทยตายจ้ะ เป็นหยังเป็นกระเทยแล้วมันเป็นหยัง
บ่แม่นครับผมบ่ได้มีปัญหาหยังเด้ครับผมถามซื่อๆแล้วเป็นอิหยัง
บ่เป็นหยังนะครับ หมู่ผมปากมาในจังนั้นครับโทษครับ
บ่ผมบ่ได้ปากหมาเด้ครับถามซื่อๆว่าเป็นหยังตายครับ ผมสนับสนุน
ครับ
LGBTQ ด้วยครับผมนะ
ครับ
แล้วก็สวยสวยจนตายคุณนะ
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการเอาผีลงๆนะครับ
ศพ โอเคโอเค
มึงก็เฮ็ดเองเป็นอยู่ จักสิชวนกูมาที่แตกหยัง
ก็ มีผู้ใหญ่ อุ่นใจกว่าเด้ครับ เจิด เออ แป๊บนึง นี่หน้าที่มึง
แล้วมึงเอามาเฮ็ดหยังห่วงยางน่ะ
ผมสิไปเที่ยวน้ำตกครับ
ถึงมันสิมีความสุขส่ำใด แต่เฮาก็อยู่กับมันบ่ได้เด้อเสี่ยง
โอ้ย จะบอกอีหยังดอก ผมพร้อมแล้วเอาเด้อ ถามปุ๊กกู เอา ไปน้ำมันเนี่ย
บ่
ใบข้าว
บัส
คือบ่เอาสูทมาเปลี่ยนเล่นน้ำนำแน่ แต่ว่า ตอนเข้ามาน่ะเฮาก็เอาห่วงยางมานำอยู่เด้ แต่ว่าจักเสียไปไส บรรยากาศดีเนาะ เฮาบ่คิดว่ามันสิงามปานนี้ เฮาว่าเฮามาเล่นน้ำกันดีบ่ เนาะ ไป พู้นน่ะ เบิ่งน้ำโคตรใส ใบขาว มา มาเล่นน้ำนำกัน มา ใบขาว
เป็นไงระเบียบงานเฮ็ดจบมึง
หลายคักว่ะ คนก็ตายแบบ ตายคักอะช่วงนี้
โอ้งานสุกติ โธ่
มันก็บ่อยากให้สุกดอกอีหยังแบบนี้ มึงก็อยากให้ไผตายดิ
ก็สนามมื้ออื่นก็ขออนุญาตไปศึกษาดูงานสัปเหร่อฝึกหัดตอนนี้เด้อ
นี่บอกถึงสัปเหร่อแป๊บนึง
ได้ เฮ็ดได้อยู่บ่ อยากเห็นอยู่คือกันนั่นล่ะ
อยากบอกพ่อไว้เลยนะว่าซุมื้อนี้บ่ได้เป็นฝึกหัดแล้วนะ พ่อ ยูนิฟอร์มเจ้า ที่ปรึกษาพนักงานส่งวิญญาณ
ที่ปรึกษาพุ้นน่ะ
ที่ปรึกษา
โอ้ เป็นตัวน้อยๆ ได้หำ เขาสิใส่ได้บ่ เขาโตแง่งเลย
มันใส่ได้อยู่ เราเฒ่าแล้วเด้
คือว่าจะ
คืออยู่เพื่อน
พ่อ
สีขาวกับกางเกงตัวเลย
แม่น เจ้าสิใส่สีชมพูติไปเผาศพ
คือว่า
สุดยอดเลยเพื่อน
พ่อ
หมู่กูตัวนี้ ก่อนมึงมาก็มีกันอยู่สองคน เรียบร้อยแล้ว พ่อเป็นโควิด เออ กูว่าสิพาพ่อไปรักษาอยู่ต่างประเทศว่ะ
ค่ารักษาแพงบ่วะ
มึงอย่าไปซีเรียสเรื่องนั้น กูปั่นสล็อตคราวเดียวก็ได้แล้ว
สูอย่าสิพาพ่อไปหั้นไปนี่หลาย คันพ่อสิตายก็ให้พ่อตายอยู่บ้านนี่ซะ
สาธุ อิมัสมิง กาเย เกสา โลมา นะขา ทันตา มังสัง นะหารู อัฏฐี อัฏฐี มิจฉัง วักกัง หะทะยัง ยะกะนัง กิโลมะกัง ปิหะกัง ปัปผาสัง อันตัง อันตะภุนัง อุทะริยัง กะลีสัง ปิตัง เสมหัง ปุพโพ โลหิตัง เสโท เมโท อัสสะวะสา เขโล สังคานิกา ละสีกา มุตตัง มัตตะเก มัทลุงคันติ เตียง ดอกไม้อะ แล้วเหรอครับแม่
ขอบคุณเด้อล่ะที่มาซอยจัดงานให้น้อง ค่าทำศพน้องสิเอาเท่าใดเนาะค่ะ
แม่เก็บไว้แล้วครับ เดี๋ยวผมบ่เอานะครับ แม่จัดงานก็น่าสิเบิดหลายแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไง ชายเจ้าเก่งบ่